ค่ะ ตำผลไม้ค่ะมื้อนี้ เป็นเมนูแซ่บๆมีครบเครื่อง มีสับปะรด มีส้มโอ มีแอปเปิลมีชมพู่ถั่วฝักยาวฝรั่งมะเขือเทศ มีกุ้งแห้งมีน้ำตาล น้ำปลาร้าผงชูรส ใส่ปูใส่มะเขือเทศ ใส่น้ำตาลปี๊บ มะนาว ตำผลไม้ค่ะ เปรี้ยวมากบ่ได้ดอกเพราะว่าฝรั่งมันก็เปรี้ยวเนาะค่ะ น้ำปลา ขาดไม่ได้คือปลาร้า สิ่งที่ขาดไม่ได้ แซ่บๆนัวๆค่ะคือปลาร้า ถึงสิตำผลไม้ก็ต้องใส่ค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บเพื่อความอร่อย ใส่กุ้งแห้งค่ะ มีทั้งแอปเปิลมีทั้งฝรั่งฝรั่งกิมจู มีมะเขือเทศ มีชมพู่ มีถั่วฝักยาว แล้วมีไอ้เนี่ย สับปะรด แล้วก็ส้มโออันนี้จะใส่ทีหลังคลุกเคล้า นี่ต้องคลุกเคล้าไอ้นี่ในครกซะก่อน ชิมรสชาติก่อน ใส่ไอ้นั่นนำเลยค่ะ ใส่ถั่วลิสง ใส่กุ้งแห้ง ใส่ทุกอย่างที่มี หวานๆเปรี้ยวๆหน่อย นัวปลาร้า ใส่ฝรั่งเยอะๆ เด็กชอบกินฝรั่ง ต้องใส่ฝรั่งเยอะๆ แซ่บ ใส่สับปะรดไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็มีส้มโอ ใส่ทุกอย่างที่มีตำผลไม้ แซ่บแล้วนัวแล้วค่ะ อากาศก็เป็นมืดๆคือฝนสิตกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตำผลไม้รวมแซ่บๆคือเก่า จบคลิปแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตาม ผู้ใดอยากกินก็เอาไปเฮ็ดได้เนาะค่ะ ตำทุกอย่างที่เฮามีค่ะ กินแล้วเป็นเมนูสุขภาพผลไม้ครบทุกอย่างค่ะ ส่ำนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ